ต้องสวัสดีครับคุณผู้ชมด้วยครับอยู่กับช่อง ArmNawaphatTH ครับผมวันนี้ด้วยเกม Roblox กับ map Blox Fruits ครับผม ซึ่งทำไมวันนี้ผมรู้สึกเครียด <laughs> เพราะเมื่อ2วันที่แล้วใช่ไหมคือมีคนอื่นมาล่าค่าหัวพี่อาร์ม <laughs> ในเกาะเนี้ยคือมันก็เก็บพี่อาร์ม รัวๆจนทำร้ายไปเลย ก็เลยเก็บไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็จนถึงวันนี้เนี่ยคืออันเนี้ย คือไม่ คือโดนค่าหัวไม่พอ ด่า noob easy ด้วยโอ้โห เดี๋ยวจะเชื่อเลย <laughs> มาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะครับผมคือคลิปนี้มาทำอะไรครับผมคลิปนี้คือวิธีการปิดใช้งานใน PVP ครับผมใน Blox Fruits เพราะว่าซึ่งมันต้องทำยังไงครับผมเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยนะครับผม คือน้องพีพีไม่ได้เจอกันนาน <laughs> อันนี้ยังไม่ได้ดูนะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นการทดลอง on testing เฉยๆนะครับผมเพราะว่าไม่ได้เอาลอกเลียนแบบนะครับผมอย่าทำตามนะครับ ใช่ไหมน้องวินใช่ครับผมเพราะว่า คือจริงๆอ่ะผมก็แกล้งเล่นพี่ยามเฉยๆเพราะว่า ที่จริงก็ไม่เป็นไรหรอกน่ามันเป็นแค่คลิปความสนุกเฉยๆ <laughs> แบบนี้ด้วยเหรออ่ะ เดี๋ยวโอ้โหใช้เองออทาย <laughs> ทาวีก็มา <laughs> อ่ะถ้าพอแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม ง่ายๆก็คือว่าให้คนอื่นคนนึงอ่ะจัดการพี่อาร์มแทนแล้วก็พอตีเสร็จปุ๊บมัน จะตายนะครับผมเราก็จะตายไปด้วยเพราะว่า ถ้ามีพวกศัตรูหรือคนอื่นมาล่าค่าหัวอะไรก็มันจะโดนคุณแทง แต่ว่าพอตายปุ๊บมันจะขึ้นมาว่า PVP ถูกปิดใช้งานเพราะว่าหมายความว่าก็คือเพิ่มตายเมื่อกี้นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าข้อเสียก็คือว่าต้องจะเปิดใช้งาน PVP ได้ประมาณ15นาทีเท่านั้นนะครับผม แต่มันเป็นข้อเสียเหมือนกันเนาะ แต่ว่าคาเฟ่กับไอ้โลก1โลก2โลก3ก็มีที่ safe zone ด้วยนะครับผมเพราะว่าอันนี้ คือมันปิดใช้งานเหมือนกันเพราะว่าถ้าตีไอ้นี่ปุ๊บแล้วก็อยู่ในที่โซน คนที่รับคาเฟ่คือมันก็ตีไปได้คืออันนี้ก็โชคร้ายเหมือนกันเนาะอ่ะก็แค่นี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าต้องอาศัยความพยายามขั้นสูงนะครับอันนี้ไม่ได้แกล้งของคนดูนะครับผมเอาไว้ทดลองเฉยๆนะครับผมก็ รักษาความพยายามขั้นสูงได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเราไม่ทำก็ถึงว่าคือจะเกิดไอ้ที่ที่เดิมเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการปิดใช้งานของ PVP ใน Blox Fruits นะครับผมเพราะว่าคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับผมเดี๋ยวก็ไปทำเผ่า ปีศาจแล้วนะครับผมใครไม่ดูคลิปไอช่องเขาก็ไปดูช่องเขาได้นะครับเพราะว่าวิธีทำเผ่าปีศาจต้องทำยังไงนะครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่าครับผม ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ ไลฟ์สตรีมด้วยนะครับผม แล้วก็สตรีมวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์ด้วยนะครับผม ในเวลา 1 ทุ่มจนถึง 2 ทุ่มครึ่งด้วยนะครับผม แล้วก็ ใครที่มาสตรีมไม่ทันอะไรก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับผม อย่าลืมนะครับไปดูช่องพี่อาร์มได้นะครับผม ไปแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์เจอกันใหม่ไม่ใช่ไลฟ์สตรีมสิ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ไปลาไปด้วย <laughs> กับน้องวิน เฮ้ย พี่อาร์มคือวันนี้จะได้ทำไอ้พวก เผาปีศาจไหมอ่ะ ก็ทำนี่แหละ เพราะว่าทำยากมากเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปทำเผาปีศาจแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย